จริงๆแล้วเราเรามีการคุยกันอยู่แล้วครับเอ่อทั้งหมดนี้เราเอ่อท่านท่านออกไปเนี่ยก็ไป ไปตอบในกรอบที่เอ่อมีข้อสรุปภายในพรรค นะครับเช่นเรื่องของการจับกับใครไม่จับกับใครเนี่ยผมก็ได้เรียนแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เอ่อไกลเกินไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนาทีนี้เนี่ยเราไม่ผูกมัดตัวเองเพราะเราก็เห็นถึงสภาพครั้งที่แล้วนะครับมีบางพรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคก้าวไกลในขณะนั้นเนี่ยสร้างข้อผูกมัดตัวเองจนกระทั่งถึงเวลาก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในการตั้งรัฐบาลนะครับการทำพรรคการเมืองเนี่ยการขับเคลื่อนตัวเองให้เป็นรัฐบาลเพื่อนำนโยบายไปให้ประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพื่อไทยเราเราคงต้องตัดสินใจว่านาทีนี้มันยังเร็วเกินไปอะนะครับยังไม่ถึงไหนเลยจะมาตอบว่าผมเลือกสีนั้นไม่เลือกสีนี้สภาพการเมืองตอนนี้ทุกคนก็อ่านออกตรงกันหมดว่าสุดท้ายจะมีสามเส้านะครับจะเป็นสามก๊กใช่ไหมครับแล้วเป็นสามเส้าขึ้นมาเนี่ยถ้าน้ำเงินก็บอกแดงไม่เอาส้มไม่เอาส้มก็บอกแดงไม่เอาน้ำเงินไม่เอาพวกผมก็บอกผมไม่เอาใครเลยเหมือนกันเนี่ย แล้วถามว่าสุดท้ายแล้วบ้านเมืองเดินยังไงต่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่มันเป็นเรื่องของคณิตคณิตศาสตร์ทางการเมืองว่าสุดท้ายใครมีเท่าไหร่และทำอย่างไรจะได้รัฐบาลที่มีความแข็งแรงมากพอในการขับเคลื่อนประเทศรวมถึงนโยบายอุดมการณ์ของใครเนี่ยที่มัน
ครับ
สามารถ กลมกลืนกับเราได้มากที่สุดและสามารถขับเคลื่อนได้จริงนะครับตรงจุดนั้นเนี่ยต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ